ดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปาย โอ้ เห็นหน้าคลิป เห็นคลิปยายบลก็เห็นตั้งแต่เฮ็ดหน้าโลดเนาะ บ่เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ไปงานขาวดำฮอกะมาเดี๋ยวนี้ ไปเผาศพ ฌาปนกิจ ญาติห่างๆ จะว่าญาติก็ได้ จะว่าเพื่อนบ้านก็ใช่ ตายต่อกันเด้ทุกคน ฌาปนกิจมื้อนี้ มื้ออื่นเพิ่นก็สิเก็บดูกกบธาตุ เฮ็ดบุญกบธาตุนำเลยว่าซั่น แบบลาวก็ฐานะอันบ่อันดีปานใดเนาะ ลูกเต้าก็บ่นั่น ลูกเต้าก็มีสองคน มีแต่ผู้ชาย บ่มีลูกมีเมียจักคนบัดนี้ ญาติพี่น้องก็บ่มี แม่ก็ตาย บ่แม่นว่าญาติพี่น้องบ่มีดอก ญาติพี่น้องเขาเจ้าก็เป็นครอบครัวไผครอบครัวมันแม่นบ่ ก็เลยแบบต่างคนต่างไปทำมาหากินนั่นล่ะ ก็เลยแบบว่า มื้ออื่นเพิ่นสิเก็บดูกแล้วเพิ่นก็สิกบธาตุพร้อมเลย ทำบุญกบธาตุไปด้วยเลยจั่งซี้นะ ก็ยายบลก็บ่มีเวลาสิได้ดูแลเจ้าของบัดนี้ มีแต่ไปกับไป มีตั้งแต่งาน ก่อนงานเป็นการเป็นงานขาวดงขาวดำไป เมื่อคืนก็กลับมาตั้งว่าดึกว่าดื่น ซั่วเพิ่นสิสวดแล้วหยังแล้วเนาะ เพิ่นสวดสองจบเด้เมื่อคืน บัดนี้มื้อนี้ก็ไปตั้งแต่เที่ยง หัวกะมานี่ พ่อใหญ่นั่นลาวก็ส่งข้อความหาป้องแป้งป้องแป้ง บัดนี้ยายบลก็เลยว่าฉันก็เลยถ่ายรูปให้เบิ่งหั่นล่ะ ถ่ายรูปไปนั่งอยู่ศาลา สวดอันศาลาไอ้อันนั้นศพนั่น ส่งให้รูปว่าฉันมาร่วมฌาปนกิจเพื่อนบ้านตาย ก็เลยว่า เดี๋ยวฉันก็กลับไปดอก พอกลับมาฮอดบ้าน ลาวก็ว่า อยู่กลับมาฮอดบ้านไป ฉันนั่นไปซื้อของ ฉันไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อหยังแล้ว กำลังขนของเข้าบ้าน ก็เลยว่า ยายบลก็เลยว่าฉันฮอดบ้านแล้ว ก็เลยตอบข้อความลาวไป พอยายบลว่าฮอดบ้านแล้ว ลาวก็โทรมาวิดีโอคอล เพิ่นก็พาไปเบิ่งสวน เพิ่นก็พาไปเบิ่งสวนอันหลังบ้าน ยายบลถามลาวว่า อันนั้นน่ะมันเป็นอันสุสาน อันสุสานฝังคนตายติ ลาวว่าที่เห็นน่ะเขาเรียกโบสถ์ โบสถ์สุสาน อันโบสถ์สุสานนั่นล่ะ สุสานฝังศพนั่นล่ะ มันไม่น่ากลัวหรอก มันเงียบสงบ เพิ่นว่า ฉันก็รู้ ฉันบ่ได้ย้านดอก ก็เลยว่า มีเอฟซีว่า มีเอฟซีเห็นคลิปที่ยายบลลงให้เบิ่งเนาะ ที่พ่อใหญ่ลาวถ่ายมาให้เบิ่งเมื่อวาน ที่ลาวพาไปเบิ่งบ้านเมื่อวานนี่ล่ะ ลาวถ่ายวิดีโอมาให้ อันนี้ก็เลยเอามาไปให้เอฟซีเบิ่งนำ อุ้ยยาย อยู่ใกล้อันยายอยู่ใกล้อันสุสานฝังศพนี่ยายน่ากลัวอยู่นะเพิ่นว่า บ่กลัวดอก บ่กลัวยายบลบ่ย้าน นะยายบลบ่เป็นคนย้าน ยายบลว่ามันเป็นตาอยู่ซ้ำสุสานเพิ่นน่ะมันแบบ มันเงียบสงบแล้วก็ สวยงามเขาเจ้าเฮ็ดงาม เขาเจ้าเฮ็ดงามประดับหลุมศพปลูกดอกมงดอกไม้ก็บ่แม่นว่าเห็น อันโอ้ยธาตุยังเป็นตาย้านตัวพี่น้อง ธาตุยังเหลี่ยมยามยาบตั้งกุโดกิเดงเป็นตาย้านตัวอันนี้ดินลาบๆแค่ปักซื่อ ป้ายแล้วก็ปลูกดอกไม้ใส่ซื่อๆยายบลว่าบ่เป็นตาย้านดอก แล้วได้ว่าอันนี้เขาเรียกโบสถ์สุสานแล้วว่า มันเงียบสงบ มันเงียบสงบนะแล้วว่า ก็เลยว่าฉันรู้ฉันเคยเห็นฉันเคยสัมผัสแล้วฉันไม่กลัวหรอกแล้วว่า <laughs> เนี่ย เราก็พายางออกไป แล้วก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็พายางออกไปสวนนั่นหลังบ้าน ก็มีดอกไม้มีหยังมันเป็นป่ารกร้างนั่นแหละมันเป็นแบบว่ามันเป็นบ้านเก่าเนาะทุกคน มันเป็นบ้านเก่าเขาขายออก เขาขนเฟอร์นิเจอร์หยังออกเบิดแล้วก็ต้องไปตกแต่งอีก renovate หลายอย่างอยู่ แล้วก็สิ แต่งของเรามักสไตล์ใดแล้วแต่ว่าเรามักโทนสีขาวแล้วว่า ฉันชอบโทนสีขาวเพิ่นว่าสงสัยเพิ่นก็สิทาสีขาวแล้วก็สิ เป็นเฟอร์นิเจอร์นี่ส่วนมากก็จะเป็นสีขาวแล้วว่าฉันชอบสีขาว เลยว่าฉันชอบ garden มากมายเลยว่า I like your garden outside very ว่ายายบลว่าฉันชอบปลูกไม้ I like put flower put Facebook แล้วว่าโอเคแล้วว่า ฉันคิดว่ามันจะดีฉันคิดว่ามันจะดีแน่นอนเพิ่นว่า ฉันคิดว่ามันคงจะดีแน่นอนคงสวยแน่น่าดูเพิ่นว่า ก็เฮ็ดอิหยังก็อยากให้เรามีส่วนร่วมนำเนาะว่าใหญ่นี่ก็ได้แม่นเลาสิเฮ็ดหยังก็มีอยากให้เรามีส่วนร่วมนำ ว่าแต่เราว่างว่าแต่เลาว่างแล้วก็วิดีโอคอลโน่นนี่นั่นให้เบิ่ง ใหม่ๆก็จั่งซี้ล่ะทุกคนเอ้ย มันก็ คือกันกับพ่อใหญ่รุ่นี่ล่ะใหม่ๆก็จั่งซี้ล่ะ อันนั้นยังส่งเงินเพิ่นตั่วส่งสู่อาทิตย์แต่ส่งเงินอันนี้เรื่องเงินบ่เว้ากันดอกเว้าเรื่องเงินบ่เว้า ยังบ่เว้าเพราะว่าคุยกันแล้วว่า ถ้ายังบ่ได้เดตถ้ายังบ่ได้เป็นหยังกันก็คือเรื่องเงินเราจะไม่คุยกัน เพิ่นว่าจัดการเรื่องย้ายของย้ายหยังเข้าบ้าน แล้วเพิ่นว่างๆ ไปปลายสัปดาห์เพิ่นก็สิบุ๊กตั๋วเพิ่นว่า ฉันจะไปหาคุณแน่นอน darling and my dear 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 ไปหาคุณแน่นอน my dear นะ แต่หลังๆมาก็ถึง darling ถึง dear my dear my darling my dear darling แต่กี้จะบ่ใส่คำนี้เด้ บ่ใส่คำนี้กัน ก็คือคุยกันซุมื้อซุมื้อบัดนี้ก็เหมือนกับว่ามันก็เริ่มจะสนิทเริ่มจะผูกพัน โอ้ไปมีความสุขหลาย หัวเราะล่า หัวเราะล่าเลยอย่าว่า I look you so happy so much แม่นจะมีความสุขกับบ้านใหม่เห็นนะ เงียบ มีสามหลังอยู่หั่น สามหลังแล้วก็ติดกับโบสถ์นั่นน่ะ กำแพงด้านข้างมันก็เป็นโบสถ์ ก็ไกลกันแน่อยู่ดอก แต่ว่าเฮาเบิ่งอยู่ในกล้องน่ะมันทรงไกล เฮาเบิ่งอยู่ในวิดีโอมันคือไกลซื่อแต่ว่าก็ ไกลห่างแน่ดอก เป็นไปได้ส่ำใดเนาะทุกคนเนาะพอเรียกว่าพ่อใหญ่อันนี้น่ะผู้ใหญ่เด้ทุกคนสิบอกคร่าวๆสู่ฟังจั่งซี้ล่ะ ผู้ใหญ่หัวโลนเหม่งผู้บักใหญ่เลยล่ะ สไตล์ พวกอังกฤษอะคือกันกับพ่อใหญ่บิวอะหัวโลนๆปากเปๆ เว้าโอ้ยเว้าภาษานี่เว้าเร็วคัก บางเทื่อเฮาจนจับใจความนำก็บ่ได้บ่ทันพู้นล่ะจนได้บอก อยู่เว้าใหม่แน่ส่งข้อความมา หยังเนาะส่งข้อความหยังมาบุ นี่บนเอาไข่ไปต้มให้ก่อนมันเย็นแล้วทุกคน สิประคบให้มันเข้ากัน มีบางคนว่ามันโอเคอยู่นะยายแต่ว่า มันจะมีปีกจมูกด้านหนึ่งใหญ่ ด้านหนึ่งใหญ่กว่านิดนึงด้านไหนยายบลว่าด้านนี้นะด้านที่เฮาเย็บเนี่ย มื้อนี้โอเคแน่แล้วนะ โอเคแน่แล้วล่ะมันยุบลงแน่แล้ว เพราะว่ามันบวมๆเด้มันบวมมันนี่ยายบลเอา ยายบลมาล้างแผลทุกคน ยายบลล้างแผลล้างไปล้างมา ล้างไปล้างมาอันนั้นหลุด ไอ้ไหมหลุดออกมาเป็นแผ่นเลยนี่ มันเลยแดงๆนะ แดงๆอยู่ข้างในนี่หมอก็ต้องไปตัดส่องไฟเข้าไปแล้วก็ ตัดไอ้ที่มันเหลือแล้วก็เหลือหลายนะมันบ่เหลือหลายทุกคนเหลือหลายเหลือเยอะอยู่เลยทีเดียวแหละข้างในน่ะ เส้นทอเส้นผมนี่แม่คือขนจมูกค่อนแม่ดำๆเห็นมั้ย ได้บนเลี้ยวออกแล้วล่ะได้แดงมานี่ ยายบลล้างจั่งซี้ ล้างไปล้างมามัน เฮาแตะๆ จั่งซี้มันเป็นแผ่น เป็นแผ่นเพอเวอร์เพอเวอร์ออกมานี่ ยายบลก็ลองงัดเบิ่งนะ ลองงัดเบิ่งให้แต่ออกมาเป็นแผ่นบักใหญ่เลย ไหมเต็มเลยอะ เป็นไหมดำปื๊ดเลย อันนี้มันสิยังอยู่ส้นขึ้นมาทางเทิงนี่ ต้องไปให้หมอเช็คอีก ไปตัดไหมอีก อยู่เลย อยู่ดีละทุกคน วันที่ 27 มันเลยแดงเห็นปะ แดง ใช่ ยายบลก็ว่าอยู่ตรงนี้แหละ มันใหญ่ มันใหญ่ มันบวมไง เพราะว่าตรงแถวเนี้ยมันเป็นแผล เป็น เขาตัดเนาะ เขาตัดแล้วเขาแซะนะทุกคน มันก็เลยบวม ด้านนี้เขาบ่ได้ ด้านนี้บ่ได้เย็บเด้ นี่ด้านนี้บ่ได้เย็บ เย็บด้านนี้ ด้านนี้มันก็เลยเหมือนบวมๆ มันชาเนี่ย มันชาปลายจมูก เดี๋ยวยายบลเอานี่ไปต้มก่อนทุกคน เอาไข่ไปต้มก่อน เดี๋ยวตอบข้อความพ่อใหญ่ก่อน ปิงปองปิงปองมาอีกแล้วล่ะ คุยกันเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ เพราะว่าตั้งแต่เช้าแล้วมันบ่ได้คุย คือแม่ส่งข้อความหากันซื่อแล้ว ยายบลก็ไปฌาปนกิจนะ ทุกคนมันก็บ่สะดวกคุยกัน มื้อนี้เสาร์อาทิตย์แล้ว ลาวก็อยากมีหยัง อยากให้เบิ่ง อยากให้เฮามีส่วนร่วมนำนั่นล่ะ ประมาณนั้น เอา ส่ำนั้นล่ะทุกคน บ๊ายบาย